เผลอแป๊บเดียวน้องคุน น้องจุน
อืม
ลูกชายของคุณเคน ธีรเดชและคุณหน่อยบุษกร อดีตนักแสดงและผู้จัดละครมือดีนะคะก็โตเป็นหนุ่มโอ้โตแล้วจริงๆอ่ะโตแบบโตเลยอ่ะนะคะและแม้ว่ายังไม่มีวี่แววกับเรื่องของวงการบันเทิงต่างๆ
จริงคุณ
ตามรอยคุณพ่อคุณแม่นะแต่ว่าทั้งคู่นั้นก็ support ในสิ่งที่ลูกอยากทำเต็มที่ให้เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ดูเหมือนว่าสองพี่น้องคู่นี้จะชอบการเล่นบาสเกตบอลเป็นพิเศษค่ะโดยล่าสุดนะคะคุณหน่อยเองได้ลงคลิปไปนั่งติดขอบสนามดูการแข่งขันบาสเกตบอลของทั้งน้องคุนและก็น้องจุนที่ฝีมือนั้นไม่ธรรมดาแต่ที่สะดุดตาสุดๆก็คือแค่ไม่นานน้องทั้งสองคนโตไวกว่าที่คิดนะคะฉายแววความหล่อออกมาให้เห็นยิ่งอยู่ในม่านนักกีฬายิ่งเท่เข้าไปอีกตอนแรกพอดูรูปไปอาจจะกระแทกตากระแทกใจกับความเท่ของน้องทั้งสองแต่พอปัดขวาไปเรื่อยๆกลับเจอภาพแห่งความพีคกับคุณพ่อเคนที่ไปดูลูกนะคะแล้วก็อยู่เฉยๆไม่ไหวนะต้องลุกให้กำลังใจเชียร์เต็มที่ถ้าลงไปแข่งเองได้เหมือนว่าน่าจะลงไปเองแล้วล่ะค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ